เดี๋ยวเรามาตัดแยกแขนกันค่ะเพื่อนๆ ตัดแยกแขนให้เราพับแล้วก็ตัดแยกเส้นนี้นะคะ ตัดไปเลยค่ะ ตัดแยกไปเลย ตัดเส้นเป็นเส้นข้างบนไปเลยนะคะ ตัดให้ขาดออกไปเลย ตามนี้ แล้วก็ข้างๆแล้วก็ตัดออกไป ตัดออกไปให้อย่าให้ขาดนะคะ ตรงข้างๆนี่พยายามอย่าให้ขาด ให้ออกไปสุดๆ แต่ว่าอย่าให้ขาดนะคะ ขาดแล้วเรื่องใหญ่ จะได้ตามนี้ อันนี้เราก็จะเอากระดาษเข้ามาแซม เอากระดาษมาแซมนะคะ เป็นแขนแขนจีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตัดแยกเป็นแขนเสื้อลิซ่า blackpink ตามนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาเข็มหมุดปักไว้ก่อน เพราะว่าไม่อยากให้เขาเคลื่อนเนาะ ปักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะขีดขีดเส้นกลางให้มันตรงเป็นเส้นตรงขึ้นไปก่อนนะคะเพื่อนๆ ขีดขึ้นไปตามมีตามเกิดขึ้นไปเลยนะ ให้มันตรงอย่างนี้เนาะ ให้มันตรง เสร็จแล้ว เราก็จะเอาสกอตเทปมาปิด แล้วก็วัดก่อนว่าได้กี่เซน ตรงกลางนี้เราไม่เอาพองเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็จะวัดออกไปสามเซนก็กำลังสวยเนาะ สามเซนติเมตรกำลังสวยค่ะ เราไม่เอาใหญ่เกิน ข้างนี้ก็สามเซนเหมือนกันเนาะ ก็แปะสกอตเทปไว้ นะคะ แปะสกอตเทปไว้หมดไม่ให้เขาเคลื่อน โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาแต่งแขน จะมาแต่งแขนนะคะ เราจะขึ้นไป ขึ้นไปสองเซน จากเส้นแรกแล้วเราก็จะขึ้นไปสองเซนนะคะเพื่อนๆ สองเซนแล้วเราก็วนให้สวยเนาะ วนให้สวยแล้วเราก็จะแต่งแขนใหม่ ตามนี้ แต่งให้เขาลงมาให้สวย แต่งให้รับกัน ก็จะได้มาประมาณนี้ ข้างหลังก็แต่งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ ข้างหลังนี่มันจะสูงกว่าชิ้นหน้านะคะ แขนหลัง แต่งไปเลย ก็จะได้ตามนี้ค่ะ สวยงาม เวลาเราปิดเราเวลาเราเย็บเกล็ดเราก็จะเย็บวัดออกมา วัดออกมา ข้างหลังเซนครึ่ง ข้างหน้าเซนครึ่ง แล้วก็พับเกล็ดนะคะ พับเกล็ดสองเซน สองจีบนะคะ ตามนี้ค่ะ นี่เป็นตรงกลางเนาะ กลางหัวแขน อันนี้ตรงกลางก็จะได้หนึ่งกลีบสองกลีบ ข้างละสองกลีบนะคะเพื่อนๆ กลีบไม่ใหญ่นะ เกล็ด เกล็ดไม่ใหญ่เราไม่เอาใหญ่ค่ะเพื่อนๆ โอเคก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเราถ้าเราไม่ตัดแยกเป็นแขนบัว เป็นแขนจีบเฉยๆ แขนพองเฉยๆ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ความยาวของแขน ตัวนี้เราจะเอา อันนี้มันเป็นแขนพองมันเลยสูง ไม่เกินยี่สิบเซนนะคะ อันนี้มันเป็นแขนพองสวย เดี๋ยวเราจะตัดแยกเป็นเสื้อแขนลิซ่าอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ